บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้แนะนำรถยนต์ Honda Accord รุ่นใหม่ สู่ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยรถยนต์ Honda Accord นั้นถือได้ว่าเป็นรถยนต์ยอดนิยมสำหรับตลาดรถยนต์ในประเทศไทย รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามจากผู้บริหารให้รายละเอียดกันครับ
สวัสดีค่ะ ในงาน Big Motor Sales ในปีนี้นะคะ Honda ได้เปิดตัว Honda Accord e:HEV ใหม่ค่ะ ซึ่งเพิ่มความคุ้มค่านะคะ กับราคาใหม่เริ่มต้นที่ 1,479,000 บาท กับฟีเจอร์ใหม่นะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความคุ้มค่าและก็ความต้องการของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Blind Spot Information นะคะ และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านนะคะขณะถอยหรือระบบ CTM ค่ะ อีกทั้งยังมีการปรับลุคนะคะ ให้ดูพรีเมียมสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในทุกรุ่นย่อยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับข้อเสนอพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0.99% พร้อมฟรีประกัน 1 ปีนะคะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 1.99% นะคะ พร้อม Honda Exclusive Care 5 ปีค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในบูธของเราครั้งนี้ค่ะ ยังจัดเต็มกับ Full XEV Line-up ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Honda e:HEV นะคะ ซึ่งเป็น The Exciting Hybrid Drive ดั่งใจ และยนตรกรรม EV เช่นเดียวกันนะคะ และพิเศษค่ะ ในครั้งนี้เราจะมีโซนที่เป็น The City Series นะคะนำเสนอ City นะคะ ที่มีความคล่องตัวในการขับขี่นะคะ ขับขี่แบบ Fun to Drive นะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวก และความกว้างขวางสะดวกสบายภายในรถค่ะ แล้วก็ยังมีโซนนะคะที่จะให้ลูกค้าค่ะ ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของ Honda นะคะ และลุ้นรับของที่ระลึกสุดคิ้วจากทาง Honda ด้วยค่ะ แล้วสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ เราก็มาพร้อมกับโปร Honda Pro Oh My Good นะคะ รับไปเลยแบบไม่ต้องลุ้น 4 ต่อนะคะ โดยคุ้มที่ 1 ลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นแคมเปญดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันชั้น 1 1 ปีนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ย 0.99% พร้อม Honda Exclusive Care มีทั้งแบบ 3 ปีและ 5 ปีแล้วแต่รุ่นค่ะ และคุ้มที่ 2 นะคะ Friend Get Friend นะคะสำหรับเพื่อนนะคะ ลูกค้า Honda ที่แนะนำลูกค้าใหม่มาออกรถกับเรานะคะ ก็รับ e-voucher นะคะ ไปใช้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการมูลค่า 3,000 บาท ลูกค้าที่ได้รับการแนะนำและออกรถใหม่กับ Honda ค่ะ รับนะคะในส่วนของบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทค่ะ แล้วก็คุ้มที่ 3 ค่ะ Honda Happy Trade In นะคะ เมื่อนำรถคันเดิมนะคะ มาเปลี่ยนแล้วก็ออกรถใหม่เป็น Honda นะคะ ได้รับสิทธิพิเศษ 15,000 บาทถึง 100,000 บาท คุ้มที่ 4 ค่ะ บริการหลังการขายก็ผ่อนสบายนะคะ 0% เช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะมาเยี่ยมชม Honda Accord e:HEV ใหม่ และ XEV Line Up นะคะในหลากหลายรุ่นตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของ Honda ที่บูธของเราค่ะในงาน Big Motor Sale วันที่ 22 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะที่ไบเทคค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่โชว์รูม Honda 222 แห่งทั่วประเทศ หรือทางโซเชียลมีเดียนะคะช่องทางของ Official Honda Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ